รู้วิธีแล้ว รู้แล้ว อ่ะ ขึ้นเป็นแล้วทีเนี้ย เป็นแล้ว อิ๊ว
มีอะไรด้วยลูก มีลูกชิ้นด้วยเหรอ มีลูกชิ้นด้วยเหรอ เสิร์ฟน้ำหรือยัง แม่ค้า แม่ค้าขายอะไรคะ พี่ยา พี่ยาขายอะไร
พิซซ่า
ขายพิซซ่า โอเค ไอพอดีเลย อะไรลูก เสิร์ฟน้ำเหรอ โอเค
ข้างใน
เทน้ำเลยค่ะ มันเป็นดินทรายค่ะ